กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าฮักน่าแพงกันเบิดสุขผู้สุขคน
พอแล้วผักยังนี่อยู่
หรือว่าสิพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องคนหน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อโคนาอีกคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเติมพลังทุกครั้งที่พ่อโคนามาถ่ายคลิป
มันช็อตบ่อย
โดยก่อนอื่นพ่อโคนาก็ขอกราบพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อโคนาน้ำแน่เด้อพ่อพี่น้องเพื่อให้พ่อโคนาได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปอีกพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ มาหาทาง เฮือนทางซานของสาวสีดาคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มากินสุกี้กันพ่อพี่น้องสุกี้ทะเลเนาะ อ่าแต่พ่อพี่น้องเอ้ยเต็มหม้อเลยพ่อพี่น้องสองสามคนกินเนี่ยบ่ฮู้ว่าสิ กินเบิดบ่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มีอยู่หลายวงมื้อนี้เนาะ
ข้าว
โดยก็ถ่ายทำบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ข้าว
ปลา น้ำจิ้มเอ้ยแดงคักแท้เนาะ
น้ำจิ้ม
อืมโดยโดยสบายดีเด้อพ่อใหญ่จำดัดเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีพ่อใหญ่นำเนาะทุกทุกท่านไว้น้องหน้านำเนาะ อืมโดยโดยโดย
มากินหมูกระทะแล้วพ่อแม่พี่น้อง
กินหมูกระทะ
หมูกระทะกุ้ยกระทะจุ่มเมา
โอ้
มาจุ่มกระทะเด้อเมื่อ
เขาเอิ้นสุกี้เนาะ
จุ่มมาเป็นชุกี้เลย
สุ โดยเป็นสุกี้ทะเลมื้อนี้ก็มีอยู่สองวงเนาะมื้อนี้เนาะสองสามวงพุ่นแหละ
นี่อยู่นี่
อยู่ข้างในเนี่ยอยู่ข้างนอก
พูนน่ะจี้เพิ่นให้พี่น้องเอ้ย
อยู่นี่วงหนึ่งอยู่ข้างในพุ่นน่ะ
ทางน้องศิลาเพิ่น
สองวง
โดยสบายดีน้องศิลาเนาะโดย
มืดเนาะ
อืมอยากมืดแน่น้อยหนึงพ่อพี่น้องเอ้ย คือว่ามานั่งทางนี้ซะศิลา มัน
มานั่งข้างในเลย
เออมันนั่งหั่นมันก็นั่งยากเนาะมานั่งที่ก็ได้
เนี่ย
โดยโดยโดย นี่ก็ทาง อ้ายเพิ่นกับน้องศิลาพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะมากัน
เพิ่นมากูเทื่อเพิ่นก็เลี้ยง
โดยเพิ่นมาทุกที่ก็อ้ายเพิ่นก็
มันมายามใดเพิ่นก็เลี้ยงอยู่
โดยเพิ่นก็บ่ได้ปะเนาะ
ป้าบ่ได้
บ่
อ่าโดยก็
ไล่
เพิ่นมาแต่ใดเพิ่นก็มามาให้
เอิ้น โดยโดย
กินที่หมูกระทะนะ
โดยก็กิน
สองสามเทื่อได้เด้
อิ่มย้อนเพิ่นหลายๆรอบหลายครั้งหลายหนนะ
แม่นแล้วหลายรอบเด้เพิ่นมานี่
<laughs> โดยอันนี้ก็
คนก็กินได้
มากินข้าวร่วมพากินปลาร่วมถ้วยให้พี่น้องได้กินกล้วยร่วมหวีเนาะ
มีตู้มีข้าวอยู่บ่มีตู้
โดย
ข้าวเขาอยากป้อนนะเขาอยากจำป้อนมึงหำเขาเลย
อืมโดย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  พ่อพี่น้องเอ้ย
เขา
มันมันไม่ได้กินน้ำเฮาได้อันนี้นะ
วันนี้ก็มา
อันน่ะเขาแม่นตัวนี้เขาใหม่ตัวนี้
สนุกสนานกันพ่อพี่น้องเอ้ยมา
มันไปกินได้จำน้ำซุปป้อนมันเลยแค่นี้
อ่า ถ่ายทำบรรยากาศปาร์ตี้กันนำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีแล้วมันกินน้ำซุป
โดย
นัวๆนี่เออง่ายแล้ว
ง่ายอยู่
พวกคุณนายก็ได้มา
บางคนยากได้เด็กน้อยเดี๋ยวนี้ก็ได้
เพื่อนสาวสีดาพ่อพี่น้องเอ้ย
ป้อนน้ำซุป
อ่าอันนี้ก็เป็นอาหารแลงนะเนาะเนาะ
เอาติ๊บเข่าไง
อืมโดยโดยโดย
ป้อนน้ำซุป
ใช่ใช่ฉีดแต่ชื่อบ่เห็นฉีดไม่ฉีด
เด้ทั้งจานนึงน่ะ เด้
อันนี้ก็ถือว่าเป็น
จานหนึ่งใส่ลงไปแล้วยังอีกจานหนึ่งยังอยู่
เป็นอาหารค่ำเนาะอันนี้เนาะ
กินได้ได้บ้าง ก็
อืม
กินนี่ไฟมันนัก เออเออนี่นี่แม่แม่กินป้อนแม่กินป้อนนะ
สุกแล้วบ่นี่ยัดสุกแล้วนะ
แล้วสุดเลย
อืม
กินรถนะ
เอาเลยเอาเลย
อันนี้นี่นี่กินรถมาเนี่ยลงมือแล้ว
เอาเลยเอาเลย
มาแม่แม่ป้อนนะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมารับประทานอาหาร
ไปสิด่าไป
สุกี้นำกันเนาะมื้อนี้เนาะ
เนี่ย
ลงหม้อแล้ว
เอาลงหม้อเลยจานนึงแล้ว
เออใช่แล้วบ่
โดยโดยโดย
เออ
เออ
ไฟแห้ง
ย่างย่างจานนึงมาเลยยังไม่อยู่
จัก เบิ่งนุ่นหนำมันน่ะนัวอยู่
จังไดแซ่บบ่
นัวอยู่แล้วลูกนัวอยู่
บ่ทัน
กินข้าวลูกข้าว
อืมแซ่บเนาะอ้ายเนาะอืม
นัวอยู่นัวอยู่
เป็นจังไดเบิ่งติสุกี้
เจ้าคุณนั่งขึ้นนะลูก
โดย
เอานั่งขึ้นนะลูกอ่ะแม่จะกิน
สุกี้นี่บ่แม่นของอีสานอีเสินจักนี้ของลาวแท้ๆเด้อ
เออ ขอทายอยู่เนาะ
โดยโดยบ่ได้แม่นว่าอาหารอีสานอีส่งเลยสุกี้อยู่ฝั่งลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือบ้านสาวศิลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กินกินมาเลย
ก็นี่ก็อยากมืดๆแน่เนาะก็บ่ว่ากันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะเพราะว่าไพ่บ้านนอกมันกะ
โดย
ก็แบบนี้แหละ
บ่ฮุกบ่เฮืองปานใดเนาะ
ไทบ้านนอกของเราก็บ่ฮู้บ่เฮืองก็บ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ
ไพ่ ดอกเดียว
โดย
มันบอกคืออยู่ในอยู่ในนาเด้มันอยู่ในนาว่าแล้วแสงสว่างทั่วถึงหมด
โดย นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
บ่ดอกบ่วงนี่ชนบ่ครับเอาบ่วงตัวนี้
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยแบบนี้นั่น บ่ได้พูด
ตอนนี้ก็กำลังรับประทานสุกี้กันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมากินหมู
หลายผู้หลายคนเนาะ
มามามา
กระทะ
หมูกระทะบ่แม่นอันจิ้มจุ่ม
เออ นี่
จุ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจุ่มมาแซ่บคัก
พัดลมมันขึ้นไว้เตียงบ่ ใครก็ต้องไป
บ่
ว่าเอาไปเตียงมาดู
เตียงบ่ แม่ได้ไปเตียงไว้ถึงบ่ชายถึงอยู่บ่
ถึงอยู่ถึงอยู่
ถึงอยู่เนาะเออเออเออ
โอเค
เออแค่นี้เนาะ
อืม
โอ้สูง
เอาบ่ตัวสิไปใช้ลูกอ่ะ
ค่ะ
ได้เนาะ โดย บ่บ่เป็นหยังได้ โอเค บ่มีจองบ่น่ะ
หยำลูกไป บ่ เอาบ่วงแล้วบ่วง
โอ้บ่ บ่ไผบ่มันเนาะ
ลงรับรับแล้ว หมอหมอน้อยแค้นใจบ่ หมอน้อยแค้นใจบ่เหรอ
อ่าน้ำจิ้มเป็นแต่แซ่บแท้ เฮ็ดเอาบ่ได้ซื้อมา
ซื้อมาช่องขวดแล้วก็ซื้อน้ำจิ้มมันว่าลูกชิ้นนะจะมาป่นที่กันบัด
โดย
นัวคักเลย
แซ่บเนาะ
อืม
สีมันจะเข้มข้นดี แซ่บอยู่ห้องบ่ได้น้ำ
เอาตักเอา
พักบวงมา
มีจองดิ
บวงมันมันมาดู
เอาแบบมันบ่วงแล้วเนาะ
บ่บ่ไม่เล่า
เอาข้าวอ่ะ
ไม่บอก
อืม เอาข้าวก็ได้ของสิได้
เราพอนี่กินกับข้าว กินบ่ห้ำเนี่ย เนาะเนาะ เป็นลายพูด น้ำกิน เออ
คือมีเลยปะ
มีอยู่มีอยู่ ก้อนเขาก็มากินก้อนอันนี้ก็มากิน ถึงไม่ดอก จะเมื่อนั้นกะ เล็กน้อยนั่นน่ะกำลังเฮียนย่างกินกุ้งบ่ตั้งบ่เป็นสิบโต
เก่งเนาะ
เพิ่นน่ะตัวนึงก็บ่กินเพิ่นน่ะ
อืม
อืม เก่งนะเขา มันเขาแย่งกับเด็กได้ได้นิดหน่อยเลยนะเพราะเขาเคยกินแต่น้อยนะ
อืมได้
ถ้าผู้ใดเขากินเก่ง
เออกินดี
ไปอยู่ลพบุรีนี่เนาะพอแกพาไปเรียก
อืม
ผู้หนึ่งสามสามอันนั้นเพอนะผู้เดียวนี่ อันโม่นั่น เขาบักอันบักอย่างก็กินซ้ำก็กินไว้เถอะบ่
อืม
ตัวท่านวัดอันน่ะชามหนึ่งถ้วยหนึ่งเขาวัดศอกเลย มาเต้
อืม
กินไว้
เออกินไว้อยู่ขวดเป๊ปซี่กับมันไหนสองขวด
น้ำจิ้มขึ้นไปใส่
ตัวนั้นเฮ็ดได้ก็โอ้ยยันบ่เบิดเด้ยันบ่เบิดเด้อยู่
อืม
แต่สองชามสองสองถ้วยก็แห้งละ เฮ็ดจนจนเฮ็ดได้ก็จนมันบ่อยากเบิดนะ เนาะสามเนาะสามถ้วยโซ่
กินเก่ง กินเก่งก็เก่งอะไรได้
เก่งแล้วไปกินหมูกระทะได้แล้วพวกนี้นะ กินข้าวเดียวเบิดหมูกระทะไปไปเถอะ
ทางบุฟเฟ่
อืมที่อะไร
ฮะ
อืม
พวกจะพวกเจ้าของห้างเขาจะเบิ่งนะ มันไวเร็วแท้เขา
แซ่บบ่ อืมคือกันว่า
กันนะ
จะคล้ายกันว่าเนาะ
แม่มันจะคล้ายกัน
คนบ่เล่น นี่ก็ว่าแซ่บ เพราะว่าแซ่บก็แซ่บนะ
แซ่บนะ
อืมอันนั้นแหละคนบ่เรื่องมาก แซ่บอยู่เนาะ
อยากรู้ไหมคะ
รู้ยอดเลยเหรอเออ
กินน้ำมันก็นัวแล้ว
อืมเนาะ
ถ้าเป็นอยากเฮ็ดน้ำซุปต่างหากแล้วบอก เฮ็ดแบบนี้โลดว่ะคอยปรุงแล้วก็ เอาลงมันเป็นน้ำซุปแล้ว
อันนี้มันก็แซ่บมาปะมันที่มัน
เออ แต่ว่าเขาปรุงแล้วว่ะ น่ากินเพื่อนไม่จะเห็นแบบนี้ว่ะ เอาเขาเขาปรุงนะไม่ทัน
ก่อนเพราะ
ผ่อนผ่อนให้เบิ่ง
แต่แซ่บอยู่
แต่ผ่อนผ่อน ที่ว่าที่ว่าที่ว่าสองพันเลย พันนะถึงที่
โอ้ ของบ่แพงปานใดเนาะ
ว่า ดาว่ารถพันหนึ่งพอดี
พันพอดี
อืม
อันว่าอันนี้มาเดียว
หลาย
เขาซื้อมากินเองอ่ะ
แม่มันขายละ
มันก็กินนะ ถ้าไปกินอยู่ห้างมันก็ถือว่ากูนี้
ไปนำกันบ่ได้เนาะ ไปนำกันหลายบ่ได้
หลายคนเนี่ย
เดี๋ยวพวกพ่ออยู่พวกไปอีก
กลุ่ม
อืม
พาไปให้ไปหน้าอีก
อืม
ไปนำกันบ่ได้อยู่ที่ใต้อยู่
แล้วกลับได้ ถ้าไปกินอยู่ห้าง อืม
ยากคือ
มันยากเลย
ยากมาก
มันหลายคน
อืม ซื้อมากิน
เป็นนัวเป็นนัวค่ะ
ถ้าซื้อมากินแล้วเนี่ยแบบพวกคุณครอบครัวได้
ดีเนาะ มาเทียก็ได้
อืม
โอ้
มาเด็กน้อยมาเลยกันเนาะ มัน กินเมื่อข่าวดูหลังในป้อนนะ
ที่เราพ่ออยากมากอะไรพ่อเลย มากินร่วมกันกับพ่อเลย
อืม
ดีใจนะ
อ่า
คือว่ามีความสุขใจเนาะเนาะ
เออ
มีภูมิใจนะ
เดี๋ยว
แม่น
มากินร่วมกันนะ
ก็ยังยังอยู่ว่าน่ะเอาเอาฮุบไปใส่น้ำนี่เด้อเด้อเด้อ
เนี่ย
โอ้ถ้าได้
ชื่อค่ะ
ถ้าได้เลี้ยงทั้งครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะคือว่าอะไร
ถือว่า
เรา
ภูมิใจทางนี้นะ
ภูมิใจเราจะ
มันก็สดชื่นอยู่เนาะ
มั่งที่พ่ออยากมากอะไร
สดชื่นเนาะ
อืม
กันเด้
แล้วก็มีความสุขอยู่
ให้โชคให้มัน
อืม
เออ
ให้ได้ให้มีต่อไป
มันก็ให้ไว้หลาย
อ่า พักกันยังหลายเด้อพักกับไผเด้อ
เออพักยังหลายอยู่น่ะพักอ่ะ เออที่เรียน นี่เขา ตอนกินอยู่หน้า
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้ำลูกรถ
แซ่บได้เนาะโอ้ย ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
พี่น้องมากินน้ำกันมีแห้งดีใจ
โดย
อืมใช่ ลูกก็ได้ เที่ยวเขาเที่ยวบ้านเขาเนาะ
ที่จะไปได้เนาะ
ชวน
ถ้าอยากไปเที่ยว
ชวนบริสุทธิ์
เออ
มาหาเอาอยู่ด้านนี่แหละ
อืมเราอยากไปเที่ยวค่ะ
มันก็เรียกเขาไป พาไป
มาเอาอยู่ด้านนี่แหละเนาะ
จ้าจ้าจ้า
<laughs> นี่จะมาหาเอาพี่พี่หัวใจ
อืม
ถามมาเลย
ว่าแม่ย่ายบ่อยากไป ย่าเออประตูอยากไปนำ
ประตู
เออเราเราเล่า
อืมประตู
อืม
อยากไปเที่ยวเลย
ไปบ่นวลเหรอไปเที่ยวได้เหรอ
โดย โอ้
เห็นบ้านเขาเหรอ เที่ยวหน้าก่อนเหรอ
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะสิไปยามลูกเขย
อืม
<laughs> ไปไปเที่ยวบ้านลูกเขย
อืม เที่ยวบ้านเพิ่นน่ะ
เราเป็นยังไงเด้ ม่วนแล้ว ไปแตกต่างกันอยู่ดอกกับบ้านเฮาเนาะ
โอ้ไปปุ่นมันแตกต่างกันจัง ผมเคยไปเห็นเพื่อนให้ไง
นอนก็ดีเนาะมืดหมองนอนหรอก
อืม
นอน
มันนั่งก็มองดูเดียว
บุรดาอยู่ทางนอก
แต่นอนอยู่ตรงนอน
โอ้ยเนี่ยนะ นอนอยู่หันเลยสำบาย
อืม
เปิดแอร์ กินช่วยช่วยกันนอนสว่าง
ผมเคยไปเห็นเพื่อน
มันคือจะหน้ามันยัง
มันแตกต่างกับบ้านเฮาหลายเท่า
ไม่ว่าจะพัก ด้วย
อิ่มครับ อิ่มมันจะเว้นอยู่เนี่ยเนาะ
<laughs> ละลาย
ตอนอยู่ลพบุรีนี่เพิ่นเดือนสิบเอ็ดเนาะเดือนออกพรรษาได้เพิ่นพาไปเที่ยววังก้านเหลือง
อืม อืม
คักสนุกสนุกเลยเนาะ
อืม
เพิ่นพาไปเลี้ยงนี่เพิ่นเอาไปเครื่องไปแต่บ้าน น้ำตกหน้าผาเนาะลงเป็นอาบนั่นเพราะมันเย็น หน้าผา ลึกมันเลือดตาขึ้นไปคนหัว คนมังคนบางนาจนหัวลุกคนลุกผมจนสั้นนะคือไปเบิ่งวัดป่ามันบ่มีคน
พอนั่นไปมากินบ่
มันไม่มีคนเด้
พอเก็บมาได้มา
มันไม่มีคนแต่ย่านเถอะ
แล้วสิกินข้าวคือเจ้าแน่ โอ้
อืม
กินนี่บ่ได้
มันมันไปทางผม
โอ้ยยายน่ะ
อืมมันไปยัง โอ้หัวมันเป็นแบบ
ต้องไปทั่ว
รถเดินหาเขาก็ได้
เย็นอยู่เลย
บ่
เตี้ย
ยาก
เย็นอยู่มาฮอดอยู่
เนี่ยเตี้ย
ว่าเย็นมันจะมา
เออมาอยู่
ก้มหัวลงจังอะไร เออ
มาฮอดอยู่
ไม่ออกก็ได้
เออเพื่อ
อ๋อ
เฮามันเฮามักฮอดมักเหืออยู่แต่เก่า มานั่งน้ำเต่าที่คักเนาะ
อยู่บ้านนี่ ไปไปซักยาเดือนพ่อนะ พอมันมา สาววันท่าบัดชงกาแฟให้ครึ่งหนึ่ง แค่ลาว เอามาให้พ่อกินน้ำเบิ้งมันน่ะ บักโยงกินโลบ่ได้อยู่บ่ได้นอนหน่อยมันบ่ได้นอนเมื่อคืนมันบ่บ่อยากนอน มากินแล้วกินในบ้าน มานอนขึ้นจนบ่หลับจะเป็นหยังวะจนเท้าแจ้งยังบ่นอนเลยว้ากาแฟนี่กาแฟลาว
นอนแต่นอนไม่รับเลยบ่
บัดคืนฮะแล้วกลางเว้นก็ยังไม่ได้นอนนี่แมลงจะเย็นหิวเย็นนอนนี่แมลง จักสิเป็นน้ำกาแฟจักสิเป็นน้ำยาจักเป็นน้ำกาแฟนั่นหลายกว่า
มันน่าคือถอยไว้แต่ว่า
เอามันเราไปกินน้ำบ่
นี่
กินน้ำ
ยังใกล้สิเบิดอยู่เนาะเออ
เราไปกินน้ำบ่
เออ
ลุงน่ะเรามากินน้ำเฮาเนาะเรื่องอะไร
เราเห็นลาบกิน
อืม
เป็นพืชเฮาบ่
แล้วบอกเคยนี่ไปได้กับของแบบนี้ เราเรากินบ่แล้ว ต้องกินกับข้าว
เนาะ
เราเห็นลาบกิน
เราไม่ได้ไปไหนได้ของกิน แต่เด็กน้อยนอนเนี่ย เนี่ย มองผิดลายได้ไหม
เพื่อนพระ
ยำหับก็ได้
อ่าแซ่บเนาะมื้อนี้เนาะ
แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
พี่น้องมาพบกันก็ภูมิใจเท่านี้
มื้อนี้ก็คือ แม่น
อ่ะลูก
โดย นี่ก็แซ่บหลายพ่อพี่น้องบรรยากาศทางในพ่อพี่น้องเนาะอันนั้นก็คือทาง
เอาไว้ไว้เออ
ญาติพี่น้องทั้งพ่อทั้งแม่ในพ่อพี่น้องก็กำลังถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะ ครอบครัวของสาวสีดานี่ก็เป็นครอบครัวใหญ่พ่อพี่น้องเลยแต่ก็ว่าออก
น้ำยังลูก คุณน่ะไปเปิดกันพูด
บ้าน ออกซองพี่น้องก็ออกเฮือนไผเฮือนมันเบิดแล้วพ่อพี่น้องเลย อันนี้ก็วงหนึ่งพ่อพี่น้องเลยก็คือวงสาวสีดากับนายจำรัดเพิ่น แล้วก็มีน้องโคน่านำแล้วก็มีพ่อตู้นำพ่อพี่น้องเลยเนาะ อ่าแต่ มื้อนี้ก็ซื้อมาหลายพ่อพี่น้องเลยเนาะก็กิน บ่เบิดก็สงสัยสิเอาไว้ ก่อนแหละพ่อพี่น้องเลยแต่พอโคน่านี่ก็ อิ่มไปแล้ว อู้นะ นี่ครอบครัวของ อ่ะก็โอเคก่อนพ่อพี่น้องเนาะก็หลังจากที่ว่า รับประทานอาหารกัน มื้อนี้ก็กินหมูกระทะกันอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้มีอยู่สามวงพ่อพี่น้องกันเนาะค่ะว่าสิเป็นวงทางในนี่มีสองวงเนาะเพราะว่า อ่า พ่อแม่เนาะพ่อแม่เอ้ยน้องมาคบกันเบิดทั้งลูกทั้งหลานพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ว่ากินได้กว่าลูก
ทางสาวสีดาเพิ่นก็ได้มาก็ได้ซื้อมาเลี้ยง ญาติพี่น้องเนาะ โดยก็คือว่า
ยังยังอยู่ไร
คนในครอบครัวนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า แยกย้ายกันไปอยู่เฮือนไผเฮือนมันพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจังไรก็ขอขอบมุกขอบใจขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องเอ้ยทาง เอฟ ซี ที่คอยติดตามชมช่องพ่อคุณนาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อคุณนาก็สิจะได้จบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะ โดยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี